ใช้อำนาจรัฐ ในทุกระดับ ในทุกรูปแบบ <coughs> มีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมืองเห็นไหมรัฐธรรมนูญเขียนไว้ และ ส่งเสริมให้ประชาชนมีความเข้มแข็งทางการเมือง คุณมาออกหมายเรียกไปตั้งเขาเป็นผู้ต้องหาบัดนี้เขาเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว คุณทำขัดรัฐธรรมนูญมาตรานี้ไหม เขาอยู่ๆเขาสนุกไหมเนี่ยเขามาอยู่เนี่ย ถ้าคุณไม่ยกปราสาทพระวิหารให้เอกเขมรน่ะ ถ้าคุณ ไม่ไปเซ็น MOU ปี 43 เนี่ยเขาจะออกมากันไหมเขาออกมาเพื่อปกป้องชาติใช่ไหม น้องๆพนักงานสอบสวน พี่น่ะเก็บไตเขาไว้เยอะ นะพี่ล่อให้น้องงับเบ็ดของพี่วันนี้เนี่ยนะพี่เดินทางไปมอบตัวเนี่ยเพื่อให้น้องงับเบ็ด เพื่อพี่จะได้ปลาตัวใหญ่ สิ่งที่พันธมิตรจะทำต่อไปคือ 1 ฟ้องยกเลิกพรบความมั่นคง ที่ออกโดยไม่ชอบต่อกฎหมายต่อศาลแพ่งกรุงเทพใต้ นะ นอกจากนั้นดำเนินคดีอาญากับนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผบ.ตร.ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผมจำต้องทำ เพราะว่า คุณทำกับพวกพันธมิตรเขาก่อน เราไม่เคยคิดจะลงมือก่อนใช่ไหมพี่น้อง ผมต้องใช้สิทธิ์ นะครับ และการที่ผมขึ้นเวทีวันนี้ ถ้าผมไม่อธิบาย พวกนั้นก็จะบอกว่าเนี่ยเข้ามาชุมนุมนะผิดนะเดี๋ยวจะเอากล้องมาถ่ายรูปนะใครขึ้นเวทีก็จะจับนะ มันมาคนละวัตถุประสงค์คุณประกาศ7 เขตนะชาวบ้านที่เข้าไปคุณจับให้หมดที่ ถนนพิชัยรถยังวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ไปจับมันทุกคันนี่ มันมีอีกตั้งหลายเขต คุณเลือกปฏิบัติไหม ไอ้เสื้อแดงเดินจากราชประสงค์มาถึงศาลฎีกาไปถึง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคุณออกหมายเรียกหรือยัง การเลือกปฏิบัติเช่นนี้ มันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดเหลือเกินท่านอภิสิทธิ์ครับ ท่านเป็นคนที่ผมรัก นะครับรักในความ น่ารอนะ ผมเชื่อแต่เดิมว่าท่านซื่อสัตย์สุจริตวันแรกที่ท่านได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีผมออกรายการกับอาจารย์เจิมศักดิ์ นะฮะผมยังชื่นชมท่านในวันนั้นเลยแต่วันนี้ผมแม้จะรักขนาดไหนผมต้องรักประเทศชาติมากกว่า
ครับ รอบแรกนี่เบื้องต้นตามนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับพี่สุวัฒน์นะครับ ตกลงเดี๋ยวเรื่องการที่จะดำเนินการต่อไปทั้งเรื่องการฟ้องยกเลิกพรบ ความมั่นคงการประกาศพรบความมั่นคงรวมทั้งการดำเนินคดีอาญากับทั้งนายกแล้วก็ผบ.ตร.ตามมาตรา157เดี๋ยวจะขยายความกันในช่วงสรุปกันต่อไปนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เชิญอาจารย์ เทพมนตรีครับเชิญครับ
วันนี้ก็ได้ทำตามสัญญาไว้กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ สัญญาไว้กับเทพเจ้าของผม ผมได้ไปแจ้งความดำเนินคดี ตามมาตรา 112 ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 นี้ก็เป็น
เป็นเรื่องหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
หมิ่นพระบรมเดชานุภาพกับ
ครับ
นักวิชาการ 7.1 ล้านพ่อแม่พี่น้อง รายละเอียดนั้นคงพูดไม่ได้ เพราะเดี๋ยวจะเป็นแบบพี่สนธิ <laughs> ก็เอาไว้ ว่ากันไปนะครับตามกระบวนการคดี วันนี้ก็คงจะอยากจะคุยกับพ่อแม่พี่น้องเรื่องสำคัญก็คือ เรื่อง <coughs> วันนี้ก็มีการประชุม JBC ความจริงแล้ว วันนี้เนี่ยตั้งใจจะไปลาออกจากกรรมาธิการชุดนี้เพราะว่า ดูไปแล้ววันนี้เมื่อเข้าห้องประชุมไปแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นอำนาจเผด็จการ คือที่ประชุมไม่เปิดโอกาสให้ที่ปรึกษา พูดคุยอย่างกว้างขวาง เพราะว่าเขาได้ไปยกร่างรัฐสภา ก็ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วว่า MOU 43 นั้นเนี่ย มีแผนที่1:200,000 เป็นพื้นฐานทางกฎหมายที่ผูกพันระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะพูดอะไรว่าไม่ยอมรับ ระวางดงรัก เหมือนที่ท่านนายกพูดหรือเหมือนที่คุณสิริโชคพูดอย่างเงี้ย เราพูดแต่ฝ่ายเดียวแต่กัมพูชาและนานาชาตินั้นเขาคงไม่เห็นด้วยกับเรา เพราะเราไปทำ MOU 43 เราไปยอมรับทุกระวาง ถ้าจะไปเลือกเฉพาะระวางเดียวนั้นเนี่ย เราต้องยกเลิกทุกระวางเช่นเดียวกันจะเลือกที่รักมักที่ชังไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องเคยฟังผมพูดกับอาจารย์ปานเทพแล้วว่าการพิมพ์แผนที่ มาตราส่วน1:200,000 พิมพ์11ระวางที่ปารีสนั้นเนี่ยมันออกมาจากแท่นพิมพ์อันเดียวกัน เพราะฉะนั้นจะเลือกเอาว่าระวางดงรักเราไม่รับเราไม่นับ ไม่ได้เพราะมันออกมาพร้อมกัน มันเก๊มันก็เก๊ทั้งหมด มันไม่ใช่ว่าจะเก๊เฉพาะระวางดงรักมันเก๊ทั้ง11ระวางพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวนะฮะ เพื่อความถูกต้องทางตัวเลขเพราะว่ามีคนชอบจ้องจับผลผิดอยู่ด้วย ก็พวกในคณะนั่นแหละ อ๋อ 25,000 คือถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องนึกถึง แผนที่ 25,000 คือแผนที่ที่มีขนาดใหญ่กว่า แผนที่1 ต่อ 200,000 คือ1 ต่อ 200,000 เนี่ยมันเล็กมันมองเห็นจากเราเนี่ยเล็ก แต่ 25,000 เนี่ยมันละเอียดกว่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดง่ายๆคือพอเดินไปพร้อมกันกับกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะเอาแผนที่1 ต่อ 200,000 มาเป็นบรรทัดฐานแล้วก็บินเครื่องบินถ่ายภาพทางอากาศในแนวดิ่ง แล้วถ่ายภาพทางอากาศในแนวดิ่งนั้นเนี่ยใช้มาตราส่วนของแผนที่ก็คือ 25,000 อะไรเกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ แต่ทีนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้อย่างใดอย่างหนึ่งคือหมายถึงว่าเราเสียเปรียบหรือกัมพูชาเสียเปรียบเนี่ย เกิดจากอะไรครับพ่อแม่พี่น้องเกิดจากคนไปเจรจาถูกไหม ถ้าเกิดไปมีคนเจรจาที่มีจิตใจที่โน้มเอียงเข้าข้างกัมพูชาพื้นที่ตอนที่ถ่ายภาพหรือสำรวจนั้นเนี่ย โดยมี1 ต่อ 200,000 เนี่ยเราก็จะต้องสูญเสียดินแดนของเรา หรือถ้าเกิดกัมพูชาเข้าข้างโน้มเอียงมาทางฝ่ายไทยกัมพูชาก็เสียดินแดนของเขา ปัญหาสำคัญก็คือ สองฝ่ายนั้นไปทำกันเนี่ย เป็นเอกสารลับ เพราะฉะนั้นประชาชนทั้งสองประเทศจะไม่รู้ว่า เอกสารซึ่งเป็นรากฐานหรือพื้นฐานในการศึกษานั้นเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมีรายละเอียดเป็นยังไงเวลาเขาไปกันเนี่ยเขาก็ไปกันสองฝ่ายในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ตกลงกัน เรียบร้อยแล้วก็จะทำรายงานมาเสนอรัฐสภารัฐสภาก็มีสสอย่างที่เราเห็นกับสว พวกนี้ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่อง ผมยอมรับตามตรงนะครับว่าเมื่อเข้าไปนั่งเป็นที่ปรึกษาในคณะนี้แล้วเนี่ย ผมปวดหัวมากเลย ปวดหัวประเด็นที่หนึ่งก็คือส่วนใหญ่แล้วไม่อ่านหนังสือไม่อ่านเอกสาร ปวดหัวอันที่สองก็คือเอกสารที่จะใช้ประกอบในการพิจารณานั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่เพียงพอ ประเด็นที่สามก็คือมีจิตใจโน้มเอียงที่จะให้ผ่านข้อตกลง ในบันทึกนี้อยู่แล้วคือตั้งธงมาแล้วว่าจะให้ผ่าน ซึ่งอันนี้มันไม่เป็นการยุติธรรมกับพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ได้เข้าไปนั่งในห้องประชุมด้วย วันนี้อาจจะพูดแบบวิชาการเล็กน้อย แต่ว่า ผมมองเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยในประเด็นแรกก็คือ MOU 43 เนี่ยที่เอามาใช้เป็นรากฐานของ การประชุมของคณะกรรมาธิการร่วมเพราะว่ามี TOR 46 อย่างที่ผมบอกแล้วก็ยังมีกรรมาธิการ2คณะขึ้นมา แล้วก็ไปทำการ ประชุมกันกับฝ่ายกัมพูชาแล้วก็ได้มาบันทึก3ฉบับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ตลอดระยะเวลาของบันทึกทั้ง3ฉบับนี้ฝ่ายกัมพูชา ได้แก่นายวาวคิมฮงซึ่งเป็นประธาน JBC ของฝ่ายกัมพูชา เดิมคือคุณวศินทร์ธีระเวชยานเป็นประธานฝ่ายไทย วาวคิมฮงนั้นได้พูดสบประมาท ฝ่ายไทย ทุกฉบับเลยในบันทึกทั้ง3ฉบับอาทิเช่น วาวคิมฮงบอกว่าในฉบับแรกบอกว่า เมื่อเร็วๆนี้เพื่อนชาวไทยได้ส่งกำลังทหารเข้ามาพื้นที่ชายแดน ในบางโอกาสกำลังทหารเหล่านี้ได้ลุกล้ำเข้ามาดินแดนกัมพูชาอย่างไรก็ตามกัมพูชายึดมั่นที่จะใช้ความอดกลั้นอย่างสูงสุดเพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างสันติและสันมิตร ในการประชุมครั้งที่2วาวคิมฮงได้พูดอีกว่าตั้งแต่วันที่15กรกฎาคม51การละเมิดมาตรา5ของบันทึกความเข้าใจว่าด้วยสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกหรือว่า MOU 43 นั้นทหารไทยได้ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ ดงรักอันได้แก่ปราสาทพระวิหารปราสาทตาเมือน ก็คือตาเมือนธมนะฮะและก็ปราสาทตากระเบยก็คือตาควาย แล้วก็ได้ก่อให้เกิดสถานการณ์อันจะเป็นประเด็นข้างค้างอยู่ ในบันทึกที่3บอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ปราสาทพระวิหารเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ยืนยันถึงภารกิจของกรรมาธิการ อย่างเร่งด่วนในการแก้ไข เรื่องปัญหาเขตแดนนี้โดยบอกว่าเรานั้นได้ลุกล้ำเข้าไปแล้วก็ ไปดำเนินการทำให้ปราสาทพระวิหารได้รับผลกระทบกระเทือนตรงบันไดและทางขึ้นของตัวปราสาท วาวคิมฮงได้บอกว่าทหารเรา ได้ลุกล้ำอธิปไตยของเขาไปบริเวณปราสาทพระวิหาร ปรากฏว่าในการประชุมทั้ง3ครั้งนั้น ออกมาเป็นบันทึก3ฉบับนี้ฝ่ายไทยไม่เคยโต้ตอบวาวคิมฮงเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นในบันทึกนี้มันจึงค้างอยู่ว่าฝ่ายวาวคิมฮงพูดว่าอะไรเราอห่อหมกตามเขาไปหมดเลย และโดยเฉพาะในบันทึกครั้งที่2และบันทึกครั้งที่3มันมีร่างข้อตกลงชั่วคราว ซึ่งผมเคยนำเสนอไปแล้วว่าไอ้ร่างข้อตกลงชั่วคราวเนี่ย มันก็คือการที่ไปให้สิทธิ์กัมพูชา มีสิทธิ์ร่วมในพื้นที่ เกือบ 3,000 ไร่หรือ 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหาร อันที่สองก็คือจะยก พื้นที่นี้ให้กัมพูชาไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกให้สำเร็จเสียก่อน ตามมติครั้งที่ 33 ที่เซบียาและมติครั้งที่ 34 ที่บราซิล อันที่ 3 ก็คือร่างข้อตกลงนั้นจะถอนกำลังทหาร ของทั้งสองฝ่ายออกจากบริเวณวัดแก้ว ซึ่งมันก็เข้า กรอบ ของกัมพูชาอย่างแท้จริงเลยคือเข้าเกณฑ์ของการขึ้นทะเบียนมรดกโลกได้อย่างสมบูรณ์ แล้วจะทำให้แผนบริหารจัดการที่จะเกิดขึ้นที่บาเรนนั้นสมบูรณ์แบบไปด้วย ตอนนี้ เวลาที่ประชุมกันเสร็จ มีการเสนอในที่ประชุมแบบตลก ซึ่งเขาไม่ให้ผมพูดวันนี้ไง แต่ผมกำลังจะบอกวันนี้ว่าไอ้ที่ตลกมากเลยก็คือว่าพอประชุมกันเสร็จเขาบอกว่า บันทึกการประชุม3ฉบับเนี่ย ก็ให้กลับไปที่สภาให้สภาพิจารณาแต่ขอกำกับเอาไว้หน่อยว่าไม่รวมร่างข้อตกลงชั่วคราว ที่มันตลกพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าในการ ประชุม ทั้งสองครั้งหลังก็คือครั้งที่2และครั้งที่3และมีบันทึก2ฉบับครั้งหลังเนี่ยมันประชุมกันเรื่องร่างข้อตกลงชั่วคราว พูดง่ายๆก็คือ คุณจะไปผ่านเพียงแค่3บันทึกนี้ไปแล้วคุณบอกว่า ไม่ต้องพูดถึงร่างข้อตกลงชั่วคราวอันนี้มันตลกมันยอมรับไม่ได้เพราะมันพูดถึงร่างข้อตกลงชั่วคราวในบันทึก ผมสงสัยว่าทำไมคนมันอ่านหนังสือไม่ออกและไม่แตกฉานเรื่องภาษาก็อีกคราวนี้แหละเมื่อได้ไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการชุดนี้ คือพยายามที่จะลากไปให้ได้ แล้วเราเป็นฝ่ายวิชาการเราเป็นที่ปรึกษาผมก็พยายาม ยุติธรรมที่สุดแล้ว โดยการบอกเขาหมดว่าเอกสารไอ้ตรงนี้มีแบบนี้นะเราจะเพียงพล้ำแบบนี้นะรายงานตรงนี้เป็นแบบนี้นะจุดตรงนี้เป็นแบบนี้นะจุดอ่อนจุดแข็งเป็นอย่างนี้นะ พวกนี้ไม่ฟังผมหรอก เพราะว่า เขาคงจะคิดว่าผมเนี่ยจะไปต่อต้านไอ้ JBC ผมก็บอกว่าผมต่อต้านแน่นอนเพราะผมถือว่าเราผ่านบันทึกข้อตกลงเมื่อไหร่เราจะยอมยกดินแดนรอบปราสาทพระวิหารเนี่ยให้กับกัมพูชา ผมก็บอกเป็นเพราะว่าใน การประชุมมรดกโลกครั้งที่33เนี่ยมรดกโลกบอกเองว่า จะรอพื้นที่ของไทยที่จะเอามาให้กัมพูชาขึ้นร่วมในที่นี้หมายถึงว่ากัมพูชาเป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมดรอบปราสาทพระวิหารโดยต้องผ่านกลไกของคณะกรรมการ กรรมาธิการเขตแดนไทยกัมพูชาหรือ JBC มันก็คือไอ้ร่างข้อตกลงชั่วคราวเนี่ย เราจะให้กัมพูชานั้นเนี่ย ไปให้มรดกโลก และตอนนี้มันก็เกิดขบวนการจะเร่งเหลือเกินเร่งจะเข้าสู่สภาครับ เพื่อให้ทันบาเรน ในเดือนมิถุนายนนี้อันนี้ผมสันนิษฐานว่าเพื่อจะให้ทันบาเรนเพราะมีคำพูดหลายๆคำพูดของกรรมาธิการบางท่านบอกว่า เราอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในทวิภาคี หมายความว่าจะใช้กลไก JBC แต่ที่ปรึกษาส่วนใหญ่ในที่นั้น ให้ตั้งข้อสังเกตว่าไม่สมควรจะผ่านบันทึกนี้เหตุเพราะว่าบันทึกนี้มีรากฐานของความที่มันไม่ถูกต้องก็คือ MOU 43 มันไม่ได้ผ่าน รัฐสภามา แล้วดันไปบรรจุแผนที่1:200,000 ซึ่งเป็นแผนที่ที่มันไม่ถูกต้องอีกด้วย แต่กรรมาธิการในนั้นพยายามจะลากไปให้ได้ว่าทำลืมเรื่อง MOU 43 ซะ แล้วตั้งหน้าตั้งตาจะประชุมจนกระทั่งประชุมกันมาทั้งหมด 11 ครั้งเนี่ยพ่อแม่พี่น้องแล้วในที่สุดก็ดูเหมือนว่าจะเห็นชอบจะให้ JBC ไปทำงานต่อ ผมถึงจะต้องเรียนนายกรัฐมนตรีไงฮะว่า ท่านนายกเคยพูดหลักนิติรัฐ แต่ท่านนายกก็รู้ว่าวันที่คุณชวนหลีกภัยไปเซ็น MOU 43 เนี่ยท่านนายกเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนั่งทางด้านขวาของคุณชวนหลีกภัย แล้วเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยท่านนายกก็รู้ว่า MOU 43 เนี่ย มันผ่านมาจากกระทรวงการต่างประเทศโดยคุณชายสุขุมพันธ์เป็นผู้นำเสนอ แล้วมันไม่ผ่านรัฐสภาแต่ปล่อยให้ ไปลงนามที่พนมเปญได้ ตกลงหลักนิติรัฐของท่านนายก มันจะเป็นยังไงกันแน่ผมก็เริ่มสงสัยเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดทำไมในเมื่อเราทักท้วงกันมาจะ2 ปีแล้วมั้งเรื่อง MOU 43 เนี่ย ท่านเป็นรัฐบาลมา2 ปีกว่าแล้วทำไมท่านไม่หาโอกาสเอา MOU 43 ไปให้รัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ถ้าตีความก่อนหน้านี้ เมื่อปีที่แล้วมันจะได้รู้ไปแล้วว่า MOU 43 เนี่ยตกลงมันขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมซึ่งเราถือว่าขัดภาคประชาชนทุกคนบอกว่าขัดหมด แสดงว่าท่านนายก ก็คิดว่ามันขัดก็เลยไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเพราะกลัวถ้าเกิดมันขัดแล้วเนี่ย มันจะพังภาพทั้งหมดเลย MOU 43 ขัดรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ MOU 44 เลิกโดยปริยายไม่ได้ถูกแขวนอย่างทุกวันนี้ MOU 44 มันต้องเลิกไปเพราะว่า มันไปแบ่งพื้นที่ที่เขาเรียกว่าทับซ้อนในทะเลให้กับกัมพูชาวันดีคืนดีมันลากเส้นส่งเดชขึ้นมาเราก็บอกว่ามันมีช่องว่างเกิดขึ้นมาตรงนี้เราเลยเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนกัมพูชาบอกไม่ใช่นั่นคือดินแดนของฉัน เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าอย่างนั้น MOU 43 ถ้ามันขัดต่อรัฐธรรมนูญมันยกเลิกมันเป็นโมฆะเนี่ย หมายความว่า MOU 44 เลิก TOR 46 เลิกการปักปันเขตแดนจะต้องไปทำ MOU 54 ใหม่ ซึ่งคำว่าปักปันเขตแดนเนี่ยในกรรมาธิการก็สับสน ทุกคนยังเข้าใจเลยปัจจุบันเนี้ยผมยังเชื่อเลยนะกรรมาธิการบางท่านเนี่ยยังเข้าใจเลยว่าพื้นที่ ที่เราใช้ อนุสัญญา 1904 ก็คือพื้นที่ที่เราใช้สันปันน้ำเนี่ยมันยังไม่มีการปักปันกรรมาธิการยังโง่ๆแบบนั้นยังมีอยู่ พูดให้ตายยังไงมันก็ไม่ฟังบอกว่าปักปันไปแล้วมันก็ยังบอกว่ายังไม่ปักปันมันจะไปปักปันกับเขมรใหม่ ร่างข้อตกลงชั่วคราวพ่อแม่พี่น้องเคยเห็นแล้วร่างข้อตกลงชั่วคราวเนี่ยใช้แผนที่1:200,000 แผนบริหารจัดการกัมพูชากินพื้นที่ของเราไป 3,000 กว่าไร่คือฮุบที่ดินเราไปเลย และพอเอาร่างข้อตกลงชั่วคราวผ่านสภาขึ้นมาเนี่ยฮอนำโฮงกับกสิทธิพิรมจะเซ็นปุ๊บเป็นผลทันที เป็นผลทันทีก็คือว่า เขาก็เอาพื้นที่นี้ไปเข้ากับแผนบริหารจัดการ แล้วยังร่างข้อตกลงชั่วคราวยังมีเขียนอีกนะยังมีหน้ามาเขียนอีกนะว่าเดี๋ยวรอปักปันเขตแดนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่าในพื้นที่ที่เกิดการปักปันจริง เราเป็นชาวกัมพูชาเราจะยอมยกปราสาทคืนให้ไหม ไม่มีทาง ผมถึงบอกว่า กรรมาธิการผมเคยถามเขาว่าทำไมเราไม่ใช้ข้อสงวนทุกคนเงียบหมดเลย ข้อสงวนสิทธิ์เนี่ยเป็นความน่ากลัวของฮุนเซนตามหลอกหลอนมันอยู่ทุกคืน แต่รัฐบาลนี้เมื่อเป็นรัฐบาลขึ้นมาไม่เคยพูดถึงเรื่องข้อสงวนสิทธิ์เลยสักครั้งเดียวท่านนายก ใจดำกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากผมจะบอกให้ เราไปทำ ข้อสงวนสิทธิ์ในปี 2505 เราใช้ wording ว่ารัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอสงวนสิทธิ์อันพึงมีพึงได้ในอนาคตในการเรียกตัวปราสาทพระวิหารคืน รัฐบาลต่อๆมาก็ไม่ยอมทำมาจนกระทั่งพอคุณสมัครไปให้คุณนพดลไปเซ็น Joint Communiqué คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าฝ่ายค้านยกข้อสงวนขึ้นมาอ้างในการอภิปรายไม่ไว้วางใจจำได้ไหมฮะ และทำไมถึงไม่กล้าใช้ข้อสงวนสิทธิ์กับกัมพูชา เพราะว่า ไม่อยากจะได้ปราสาทคืนใช่ไหม ผมเคยบอกพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเมื่อวานนี้บอกว่า ผมเอาธงกัมพูชาขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่เลยแต่เพียงแค่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าหากธงกัมพูชานั้นปักในที่ใดแล้วเราไม่ทักท้วงเขาขอใช้อำนาจอธิปไตย ศาลโลกจึงให้อำนาจอธิปไตยณที่ที่เขามีธงปัก แล้วณวันนี้มันผ่านมา49 ปีแล้วเราไม่อยากให้เขาใช้อำนาจอธิปไตยอีกต่อไปแล้วเพราะเราต้องการใช้ข้อสงวนเพราะเรามีเหตุผลและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะยืนยันว่าสันปันน้ำที่เป้ยตาดีนั้นเนี่ยห่อหุ้มปราสาทพระวิหารแล้วปันน้ำมาฝั่งไทยดังนั้นปราสาทพระวิหารจึงอยู่ฝั่งไทยไม่ใช่กัมพูชา กรรมาธิการโง่ๆหลายๆคนไม่รู้เรื่องนี้เพราะไม่อ่านหนังสือชี้ให้มันอ่านแล้วมันก็ไม่อ่านเพราะฉะนั้นมันก็โดนลากไปอย่างที่เห็น
ตกลงเขาจะจัดทำหลักเขตแดนตรงบริเวณสันปันน้ำด้วยใช่ไหมครับอาจารย์เทพมนตรี
ใช่ครับ เขาบอกเขายืนยันเลยว่าใช่
ใน ครับ คือมันตรงกับเอกสารเนี่ยฮะ
ก็คนเขียนเอกสารนี้ก็คือคนที่เป็นคนร่างเอกสารเนี่ยผมไม่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์คือใช้ภาษาที่แย่มาก
ของพรรคประชาธิปัตย์ คุณเจริญ
อย่างเช่นยังไม่เข้าใจเลยว่าพื้นที่บริเวณรอบปราสาทพระวิหารเป็นของไทยเพราะไม่เคยอ่าน เอกสารหลังคำพิพากษาของศาลโลก เพราะไม่เคยอ่านจึงเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนทางบก แล้วยังไปเรียกพื้นที่อื่นๆอีกนะอย่างเช่นพื้นที่ที่ช่องตาพญา บึงตะกวนพื้นที่เขาตางอก ไปเรียกพื้นที่ทับซ้อนทางบกได้ยังไง อันนั้นมันดินแดนเราบางส่วนเคยเป็นค่ายอพยพผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาเราไม่เคยเรียกพื้นที่ทับซ้อน แต่คนที่มันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็เลยเรียกพื้นที่ทับซ้อนเรียกตามกันไปแต่มันเป็นงานสำคัญของชาติมันไม่ได้งานเด็กขายของอันนี้มันเป็นงานเสียแผ่นดินเลย
อาจารย์ครับ เขาเคยให้เหตุผลไว้นะครับว่าที่เรายังต้องทำหลักเขตแดนตรงสันปันน้ำทั้งที่สันปันน้ำมันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องทำหลักเขตแดนเนี่ยเขาเคยให้เหตุผลในหนังสือของที่พรรคประชาธิปัตย์โดยดร.รัชดาธนาดิเรก เขียนไว้บอกว่า ส่วนบริเวณเขตแดนที่เหลือตั้งแต่ช่องสงำไปจนถึงช่องบกเป็นระยะทาง195กิโลเมตรตรงเนี้ยที่รวมตรงปราสาทพระวิหารนะครับ ยังไม่ปรากฏหลักฐานว่าได้มีการทำหลักเขตแดน อาจเป็นเพราะเป็นบริเวณเทือกเขาและอยู่ห่างไกลมีความยากลำบากในการดำเนินการจึงใช้แนวเทือกเขาดงรักเป็นอุปสรรคธรรมชาติที่แบ่งประชาชนและเขตแดนทั้งสองประเทศออกจากกันอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำให้เส้นเขตแดนที่ได้มีการปักปันโดยอาศัยสภาพภูมิศาสตร์ให้มีความชัดเจน เพื่อไม่ให้มีการกล่าวอ้างหรือมีความเข้าใจที่แตกต่างกันเช่นเส้นสันปันน้ำที่แม้มีความชัดเจนอยู่แล้วก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้จากสาเหตุเช่นการพัฒนาพื้นที่และอาจจะเป็นไปได้ว่ามีความเข้าใจถึงสันปันน้ำคนละเส้นกัน เหมือน 7.1 ล้านเลย
ก็ ผม คือผมไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเพราะว่าคุณคำนูณศรีธิสมานเป็นคนแนะนำว่าผมควรจะไปนั่งเป็นที่ปรึกษา และผมก็สมเพศเวทนาคนเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเวลาที่ผมให้เอกสารไปเนี่ยก็ไม่อ่านอย่างเช่นกรณีหลักฐานเกี่ยวกับสันปันน้ำเนี่ย ผมมาไปนั่งคัดไปนั่งแปลไปนั่งอะไรมาให้เนี่ย มีต้อง10 กว่าข้อ ที่แบนาและ หม่อมชาติเดชอุดมเขาตกลงกันแล้วตามอนุสัญญา1904ตรงแนวทิวเขาดงรักอย่างที่คุณเติมศักดิ์บอก เขาแบ่งปันปักปันเขตแดนกันเรียบร้อยหมดแล้วมีเอกสารอ้างอิงแม้แต่คำพิพากษาของศาลโลกก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าปักปันเขตแดนกันเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วถ้าเกิดไม่ปักปันเขตแดนให้หมดเรียบร้อยแล้วทำไมฝ่ายไทยจึงจะสั่งให้ ฝ่ายฝรั่งเศสไปพิมพ์แผนที่ล่ะ ถูกไหมฮะเพราะมันปักปันแล้วเขาเลยให้ไปพิมพ์แผนที่ ผมถึงบอกว่ามันไม่เข้าใจเพราะมันอ่านหนังสือแล้วมันก็ไม่รู้เรื่อง
ส่วน195 กิโลเมตรนี่ไม่จำเป็นต้องปักปันเพราะว่ามันมีเส้นตามธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือมันปักแล้วปักปันแล้วโดยใช้เส้นธรรมชาติ
ครับ โอเคครับ
แต่ว่า แผนที่เนี่ยมันไปพิมพ์แล้วมันเก๊เพราะว่าพิมพ์เสร็จแล้วมันไม่เข้าคณะกรรมการกรรมการมันสลายตัวไปแล้วไม่มีการลงนามทั้งสองฝ่ายคือแบนาและหม่อมชาติดังนั้นแผนที่มันไม่สมบูรณ์เพราะว่าเขาบอกว่าพิมพ์แผนที่เสร็จแล้วต้องมาดูเส้นเขตแดนบนแผนที่ว่าตรงกับที่เราได้ไปปักปันกันหรือไม่ ผมก็พูดตรงมาโดยตลอดนะตลอดระยะเวลา2 ปีเนี่ย ผมพูดชัดเจนนะเรื่องนี้ว่าอนุสัญญา1904นั้นเนี่ยได้มีการตีความในโต๊ะประชุมแล้วนี่คือรายงานการประชุมของแบนาและหม่อมชาติ คนพวกนี้ไม่ได้อ่าน พอไม่ได้อ่านก็ไปเชื่อ 7.1 ล้าน เพราะมันง่ายไงไปเชื่ออะไรที่มันสำเร็จรูปมันง่ายไงแต่ตัวเองไม่เคยกลับไปดูต้นตอ ผมถึงบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย เมื่อ JBC ทำรายงานไปถึงสภาหากสภาผ่านเมื่อไหร่ อาจจะต้องอาศัยพี่สุวัฒน์ ฟ้องเป็นรายบุคคลเลยพวกที่ยกมือให้ผ่าน
เดี๋ยวอาจารย์ครับคือคำว่าไปเชื่อ 7.1 ล้านเนี่ยก็อย่างที่เราอ้างเมื่อวานเนี่ย บทความของอัครพงศ์เขาบอกว่าเส้นสันปันน้ำตามคำพิพากษาศาลโลกเนี่ยเส้นสันปันน้ำอาจจะไม่ใช่แนวหน้าผาเสมอไป <laughs> เขาสรุปอย่างนั้น
เมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้บอกแล้วว่า ศาสตราจารย์สเกลมอฮอลเนี่ยซึ่งอยู่สถาบันเดฟ ที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยได้รับมอบหมายจากศาล แม้ฝ่ายไทยจะเป็นคนว่าจ้างแต่ศาลเนี่ยมองเห็นว่าสถาบันเดฟเนี่ยที่เฮกนะฮะ ซึ่งผมก็ไปมาแล้วด้วยแต่ไม่อยากจะโชว์รูปเดี๋ยวจะหาว่าอวด แต่ว่า ศาลเชื่อตามสเกลมอฮอ เขาทำรายงานมา 4-5 หน้าเป็นภาษาอังกฤษบอกอย่างชัดเจนเลยว่าแนวของสันปันน้ำ watershed บริเวณ ทิวเขาดงรักกับบริเวณปราสาทพระวิหารนั้นเนี่ยเป็นไปตาม เขาทำแผนที่มาบอกเรียบร้อยหมดทำรายงานอย่างชัดเจนแต่เป็นเพราะ 7.1 ล้านทั้งหลายเนี่ยหนึ่งไม่ไปอ่านรายงานนี้